เปิดฉากแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันพาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับหลังจากที่กีฬาโอลิมปิกผ่านพ้นไปนะครับกีฬาพาราลิมปิกก็จะตามมานั่นเองนะครับก็อยากให้แฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ของเราร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยในกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลด้วยนะครับเพราะว่าทัพนักกีฬาไทยของเราในครั้งนี้นะครับส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน สี่สิบห้า คนด้วยกันนะครับก็ตั้งเป้าว่าอย่างน้อยจะต้องได้สี่เหรียญทองกลับมาอย่างประเทศไทยแฟนกีฬาชาวไทยของเราก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติของเราด้วยนะครับอย่างวันนี้นะครับพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของสโมสรกิเลนผยองและทีมชาติไทยนะครับก็จะร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนักกีฬาพาราลิมปิกเกมในการรับใช้ชาติที่ประเทศบราซิลในครั้งนี้มาฝากด้วยล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับผมก็ยังไงผมขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้กับน้องๆแล้วก็พี่ๆพาราลิมปิกเกมทุกคนนะครับที่จะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศบราซิลยังไงขอให้ทุกคนสู้ๆครับผมทำให้เต็มที่แล้วก็ พวกผมเป็นกำลังใจให้ทางหน้าจอครับผมขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนักกีฬาพาราลิมปิกเกม ทั้ง สี่สิบห้า คนทีมชาติไทยของเรานะครับประสบความสำเร็จในกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพันสิบหก ในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว ชาวไทยของเราจะร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้จากการถ่ายทอดสดแล้วกันนะครับ สู้ๆนะครับ